โอ้นั่นเลยนะยังมีไฟอยู่เลย ไฟยังแรงอยู่นั่นเลยนะไฟยังแรงอยู่
โอ้ยบ่ทัน
ว้า
หนึ่งหนึ่งแล้วนะครับดูที่สปอร์ตนะครับ
เอาผู้ใดเสียอาชีพมันบางอย่างเฮ้ยแต่ว่าลูกละเท่าไหร่ หมอน้ำหมอน้ำหมอน้ำสองร้อยเด้อ
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งตอนนี้
สองร้อยสองร้อย
จำปาดงเหนือครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเบอร์หกเบอร์หกใครเบอร์หกครับ
ทำตรงนี้เปลี่ยนเปลี่ยนตัว
ไม่เบอร์หกมีหลายเบอร์
หมอน้ำเด้อทำหมันงัวเด้อทำหมันงัวเด้อทำมันมันคนทำบ่ได้
ไม่เบอร์หกมีหลายเบอร์มีหลายเบอร์
ทำแต่หมันงัว
เบอร์หกมีหลายมีหลายเสื้อครับ สามสามเบอร์หกมีสาม มีสาม สามเบอร์หกมีสาม
ไงป้าแตนไปใส่น้อนักภาคเจ็บคอได้ที่นั่นมาเถอะเนาะ
ใช่ สามเบอร์
ป้าแตนป้าแตน นักภาคเจ็บคอแล้ว
<laughs> เอาแบบ
ครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดครับเปลี่ยนเข้าออก
แบบสามัคคีครับ
เปลี่ยนได้ตลอด
เกมแบบสามัคคี
เอาจำปาดง จำปาดงเหนือ สุคู่ขี้สูสีนะครับลูกกลมๆไม่แน่นอน เอาหมอน้ำหมอน้ำเป็นไงหมอน้ำโอ้หมอน้ำหมอน้ำโอ้ยไม่ไหวหมอน้ำเนี่ย อ่าเบอร์สิบคูโนดคูโนดส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อน บุญศรีบุญศรีนะครับคนที่ทำประตูให้จำปาดง นะครับบุญศรีเบอร์เก้า ครับลูกยังนี่หวยหวังผลด้วยนี่ เอาครูโนดครูโนดอย่าแปะสูตรเด้อเจ้าอย่าแปะสูตรเด้อเนี่ย ซ่อมพ่อดูแลแปะสูตรเว้ย เอาสังหารโดยใครครูโนด สมศรีเอ้ยเรียบร้อยเว้ยเบอร์เก้าอาถรรพ์แล้วเบอร์เก้าเด้อเนี่ย
โอ้
อาถรรพ์เหรอเบอร์เก้า บุญศรีราชปึกโอ้ย ได้เมียหรอบ่ได้เมียหรอบ่
สองหนึ่งแล้วครับ
เอาไปเห็ดแนวไว้นะคือยิ่งเขาดูเถอะ เอาไปเห็ดแนวเห็ดแนวคนว่า ขอเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเข้าออกได้ตลอด เปลี่ยนกันเล่น
เบอร์แปดครับเบอร์แปดออกมาของจำปาดง
เปลี่ยนกันเล่น
ธวัชชัย
เออ เปลี่ยนเข้าออกได้ตลอดเปลี่ยนเล่นน้ำกันเล่นน้ำกันเก่งอยู่ดอกบ่ได้ว่าบ่เก่งดอ้กเปลี่ยนกันเล่นเปลี่ยนกันเล่นให้มีกิจกรรมร่วมกันในเกม
โอ บัว <laughs> ก่อนก่อนทำอันนี้เดิมๆของแกครับแต่แกมาทำ
ครับครับ โจอีบอยโจอีบอยเบอร์เจ็ดโจอีบอย
ตอนนั้นอ่ะ หน้าเดิมๆ
นั่นเลยนะส่งให้เพื่อน จำปาดงจำปาดงนะ จำปาดงนะโยนยาวมาแดนของจำปาดงว่าไงว่าไง อ้าวครูแจ็คครูแจ็ค อ้าวจำปาดง จำปาดงมองส่งให้เพื่อนครูโนด เบอร์สิบ ใกล้สเบิร์ดแล้วครูโนดนะ ก้าวขาก็บอกเบอร์สิบเอ็ดนั่นเลยนะนั่นเลยนะกดล็อกซ้ายขวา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 ไว้เปิดสองเอาไปอยู่โอ้เก่งเก่งเก่งนั่นเลยนะนี่ <laughs> โอ้แจ็คโยนยาวมาให้เพื่อนเบอร์ยี่สิบ โขก ประตูเอายังลูกยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออกเล่นต่อเล่นต่อครูโนดโยน ครูโนดยิงเบอร์เก้าเอาเบอร์สองไปไงลูกไปไง คืนหลัง เอาจำปาจำปาดงนะได้โอกาสได้โอกาสเร็วส่งนั่นเลยนะนั่นเลยนะโอ้ยโอ้ยลักเป็ดแล้วจะลักไก่ลักไก่ ไป
<laughs> เดี๋ยว <laughs> โอ้ย
ลักเป็ดลักไก่แล้วเจ้าเนี่ย
<laughs>
เอาจำปาดง โยนมาฝั่งของจำปาดงเหนือผู้โนดว่าไงเบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบยิง ขับผ่านหน้าประตูไปออกเส้นหลังไป
จำปาดงขอเปลี่ยนตัวครับเบอร์เบอร์สองออกมาครับเบอร์สอง
จำปาดงเปลี่ยนตัว เบอร์สองเบอร์สองออกเบอร์สิบเก้าเข้าถ้าเดียวออกมาพักพักจักบึดจะเข้าไปมือ มันไม่ได้เจอเด้อขากับเจอมันไปคนละทางนี่ อ้าว ตามทันไหมเบอร์เจ็ดโจอีบอยโจอีบอย โจอีบอยของลูกอยู่ส่งให้เพื่อนสีดันสีดันหลบซ้ายขวา เฮ้ย โจอีเบอร์เจ็ด ลูกออกข้าง จำปาดงเหนือเป็นฝ่ายทุ่ม ครับทุ่มโดยเบอร์สิบสอง
อ๋อบาซิมเติมเติมเงินบ่
ตรงไหนหมอน้ำหมอน้ำมองคืนหลังแม่นหัวแตกแล้วบ่บัดนี้ เข่าข้างโอ้ยเข่าหัวสีดานเข่าขุมตาพอดีบัดนี้ โอ้ยก็อย่า อย่ามองตาก็ได้มองฟุตบอลอย่ามองตาตาสิบอด เอาบุญศรีบุญศรีเบอร์เก้าเบอร์เก้า เอาลุงพลโอ้ยลุงพล เอาให้ลุงพลเตะหน่อยส่งให้ลุงพลหน่อย
โอ้ย โอ้ย
อาชีพตั้งไว้หนึ่งพัน ให้เตะสักลูกหน่อย
<laughs> โอ้ยนายก <laughs>
ครับร่วมกิจกรรมกันเราอยู่ในชุมชนเดียวกันสร้างความสนุกสนานสร้างความสมัครสมานสามัคคี
โอ้ย
ครับเราอยู่ในชุมชนให้รักกัน ครับ ครับลูกออกข้าง ป้าแตนมาไหมวันนี้นะ
<laughs>
ทำไมไม่มาหานายกเลย
เออ <laughs>
หาคนภาคหน่อย
เออ ไปไปไปให้ไปให้เป็นอาชีพ
นะ
อาชีพอาชีพอาชีพ
แพทย์แพทย์ยังนี่ แพทย์แพทย์ชุนจำปาดง ให้จำปาดงเหนือบ่เนี่ย ให้จำปาดงสองร้อยผู้ใหญ่ดำรงสามัคคีหนึ่งร้อย ทันใจใจวงย้อย บ้านห้วยน้ำเที่ยงให้ จำปาดงหนึ่งร้อย้
โอ ยโอ้ยโอ้
ผู้ใหญ่เทิดหนึ่งร้อย
ยดูนะ
เอ้าว่าไง
โอ้ ย
โอ้ย เกือบลุงพ้นเกือบยิงเนาะ
โอ้ยนิดเดียว โอ้โหมันเหนียวเหนียวเอ้าเวียงไททาง
เอา เดี๋ยวกรรมการยังไม่เป่ารอก่อนรอก่อนใจเย็น
<laughs>
อย่าใจร้อนเราวัยรุ่นตอนปลายแล้ว วัยรุ่นตอนปลายแล้ว
อืม
ใจเย็น ป้าแตนบอกมาไก่ผมเลยเนาะ เออจะอัดอัดมากกว่าพันนะเพิ่นว่าจะอัดมากกว่าพันนะท่าน
อ่านหลายผัวจะไปเข้าเฮือนวะ
โอ้ย
อย่าลักหนีเด้ออย่าลักหนีนะโยกเอาดูลักหนีเมื่อก่อนหมู่เด้อ น้ำดื่มฟรีเด้อลงน้ำดื่มไปไปเอาภาชนะไปบรรจุเอาเด้อครับน้ำดื่มฟรีลงน้ำดื่มทางทิศตะวันออก
ไม่ใช่น้ำ
ไม่น้ำไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
น้ำให้ลุงหน่อย
น้ำแข็งก็ไม่ได้ซื้อฟรีหลังกองอำนวยการ ครับหมอน้ำหมอน้ำเลี้ยงลูกเดียวหลุดเดียวเฮ้ยหมอน้ำหมอน้ำก็เก่งสวะสร้างขาสั่นปวดเว้ย หมอน้ำนี่ ขาสั่นพร้อม
ไปแล้ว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 เอาแล้ว
เอาลุงพลลุงพลว่าไงลุงพลว่าไงเอากรรมการเป่าแล้ว กรรมการเป่าแล้วอย่าอย่าแย่งลูกกันอย่าแย่งกัน
โอ้ย เนาะ
กรรมการเป่าแล้ว
โอ้ย โอ้ยเนาะ จะสั่นโอ้ย
เพราะว่าหูมันอื้อแล้วคนเล่นนะวิ่งไปวิ่งมาหูอื้อลมออกหูแล้ว
โอ้ย
ครับหูดับแล้ว
<laughs> อืมกำลังจะเข้าฮอนนาโกแล้วมัน
จำปาดงเหนือ ส่งลูกให้เพื่อนเบอร์ห้ายังคงลูกอยู่ส่งให้เบอร์
กินน้ำหลายมันสิจุกเหรอวะ
นั่นแล้วจูบกันแล้วครับ
ยี่สิบเบอร์ยี่สิบสมบัติ
หอบแล้วหาบหาบแล้ว
สมบัติเนาะ
มาแล้วครับ ไอตัวยังมันยังบ่แดดปานใด อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าแต่เพิ่นออกมาก่อนกินนั้นได้ต้องให้ออกมาก่อนกินนั้นได้
เบอร์สิบคุณโมดส่งให้สมบัติสมบัติว่าไง ดอกกอกส้นไม่โดน
เพิ่นไม่ได้กินดอก
สีดานสีดานส่งให้เบอร์ห้า เอาผู้ช่วยธานีผู้ช่วยธานีว่าไงผู้ช่วยธานีว่าไง ลงให้เพื่อนลงพลลงซ้ายขวาลงพลรถเดียวลงพลรถเดียวลงพลรถเดียวเดี๋ยวแล้วลงพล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 ว่าไง
โอ้ยลมทับกัน โอ้ โอ้ย
ไม่เป็นไรครับลูกลูกติดพันลูกติดพันเราน้ำใจนักกีฬา
โอ้ย
นะครับลูกติดพันธรรมดา
มันเล่นแรงใจหนูเรียกไปเรียก
หมด
ครับหมดครึ่งแรกพักก่อนพักก่อนดื่มน้ำเยี่ยวก่อน
ครึ่งแรกครึ่งแรก
ดื่มน้ำแล้วไปเยี่ยว
โอ้
พักผ่อนพักผ่อน
โอเค นะครับ หมดครึ่งแรกหมดครึ่งแรกไปที่
สัตว์นี่เถอะ
ไปต้องไปที่ซุ้มเรา ต้องไปที่ซุ้ม
ครับดีใจนะครับที่ เราพี่น้องในชุมชนมีส่วนร่วมในกิจกรรม
โอเคครับเอฟ
นะครับวันนี้มีความสุขนะครับมีความสุขครับ
ซีเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
พี่น้องเรามีความสุข